ในค่ำคืนที่ทุ่งนาร้าง ไม่มีใครกล้าก้าวเข้ามา แต่ในเงามืดที่คุณไม่เห็น มีบางสิ่งที่ยังรอคอย คำถามที่ไม่มีคำตอบ หรือจะเป็นคำสาปที่ตามหลอกหลอน คุณจะได้ยินเสียงนั้นที่ทุกคนพยายามลืมไป ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ งานศพถูกจัดขึ้นในวัดเก่าแก่ บรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ แสงแดดสาดลอดใบไม้เป็นลำแสงบาง ฮ่าฮ่าโลงศพของเด็กหญิงวัยรุ่นถูกวางอยู่กลางศาลา เธอชื่อมีนา อายุเพียง 15 ปี เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ผู้คนต่างเศร้าโศกน้ำตาไหลไม่ขาดสาย จู่ๆเสียงกางปีกของบางสิ่งดังก้องขึ้น อีกาตัวใหญ่บินโฉบลงจากหลังคาศาลา มันเกาะลงบนโลงศพของมีนาอย่างแม่นยำ เสียงกรงเล็บกระทบไม้ดัง กรอบ ผู้คนหยุดหายใจ ทุกสายตามองไปยังโลงศพ อีกาแหงนหน้าร้องเสียงแหลม เสียงของมันเหมือนเสียงกรีดร้องของหญิงสาว กลิ่นหอมของดอกไม้จันทร์แปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ ลมที่เคยเย็นกลับกลายเป็นหนาวเยือก มีบางอย่างเปลี่ยนไปในอากาศ แม้แต่พระก็ชะงักมือจากการสวด อีกาค่อยๆก้าวเดินบนโลง กรงเล็บของมันขูดไม้ทิ้งรอยยาว ดวงตาสีดำของมันจ้องมองผู้คนทีละคน ก่อนที่มันจะหันกลับไปยังศพในโลง ทันใดนั้น ฝาโลงส่งเสียง แตก เหมือนมีแรงจากข้างใน ผู้คนเริ่มก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว อีกาเริ่มส่งเสียงดังขึ้น ปีกของมันกางออกอย่างเกรี้ยวกราด ฝาโลงเริ่มสั่น ดอกไม้ที่วางบนฝาเริ่มร่วงทีละดอก เสียงร้องดังลั่นจนบางคนเอามือปิดหู แสงแดดที่ลอดเข้ามาเริ่มดับวูบ ภายในศาลากลายเป็นมืดสลัว ราวกับมีเงาดำเคลื่อนเข้ามาครอบคลุม ทุกอย่างหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที ฝาโลงเปิดขึ้นอย่างแรง เสียงไม้กระแทกกับพื้นก้องทั่วศาลา และสิ่งที่โผล่ออกมาจากในโลง คือแขนของมีนา ผิวซีดเผือดเล็บยาวผิดธรรมชาติ มันขยับช้าๆราวกับกำลังคลำหาบางอย่าง เสียงหายใจแผ่วเบาแต่เย็นเยียบลอดออกมาจากภายใน ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีกันอลหม่าน แต่บางคนขาอ่อนจนล้มลงกับพื้น พระที่นั่งสวดอยู่หน้าศาลาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ อีกาบินอยู่เหนือโลง ก่อนจะร่อนลงมาเกาะบนไหล่ของมีนา เธอลุกขึ้นจากโลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาเบิกกว้างไม่มีแววของชีวิต ปากของเธอขยับ ไม่มีเสียงแต่เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง เธอก้มมองมือของตัวเอง แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาผู้คนที่ยังไม่ทันหนี ทุกอย่างเงียบสนิท แม้แต่ลมก็หยุดพัด อีกาหันหน้ามองตรงไปที่ชายคนหนึ่ง เขาคือพ่อของมีนา สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นซีดเผือดเหมือนเห็นบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว มีนาเดินลงจากโลง เท้าเปล่าของเธอแตะพื้นไม้ เสียงฝีเท้าเบาแต่หนักแน่น เธอเดินตรงไปหาพ่อของเธอ อีกายังคงเกาะแน่น ขนของมันตั้งชันเหมือนรับรู้ถึงบางสิ่ง พ่อของมีนาถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าแต่ก็สะดุดกับเสื่อจนล้ม มีนายื่นมือไปหาพ่อ ใบหน้าไร้อารมณ์ของเธอใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่ากลิ่นเย็นชื้นลอยอบอวลรอบตัว เหมือนกลิ่นของฝนที่ตกในป่าช้า ผู้คนที่ยังอยู่ได้แต่ยืนมองด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม และในวินาทีนั้นเอง มีนาก้มลงกระซิบข้างหูพ่อ เสียงเบาราวกระซิบแต่เย็นเยียบราวน้ำแข็ง พ่อทำไมถึงทำแบบนั้น ดวงตาพ่อของเธอสั่นระริก เขาพยายามหลบตาแต่ก็ไม่อาจละสายตาจากใบหน้าของลูกสาวได้ ริมฝีปากเขาสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ อีกาขยับปีกอย่างรุนแรง ขนดำหล่นกระจายราวกับเถ้าถ่าน มันร้องอีกครั้งเสียงแหลมทะลุหัวใจ ผู้คนเริ่มพึมพำ บางคนพนมมือสวดมนต์ บางคนร้องไห้โดยไม่รู้เหตุผล มีนายื่นมือไปแตะหน้าพ่อ นิ้วของเธอเย็นเฉียบ ทันทีที่สัมผัสผิวของพ่อซีดเผือดลงในพริบตา ดวงตาเขากลายเป็นขาวโพลน เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากในอกของเขา เหมือนเสียงกระดูกบิดตัว พ่อของมีนาอ้าปากกว้าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีนาถอยหลังกลับไปที่โลง อีกากระโดดลงพื้นตาม เธอขึ้นไปนั่งบนขอบโลงอย่างสงบ แสงแดดลอดกลับเข้ามาอีกครั้ง เธอหันมามองทุกคนในศาลา แววตาเหมือนไม่ใช่มีนาอีกต่อไป เสียงเธอเอ่ยช้าๆชัดทุกถ้อยคำ อย่าลืมสิ่งที่พ่อทำไว้กับฉัน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบงัน และบางอย่างในโลง ขยับอีกครั้ง เสียงขยับจากในโลงดังกว่าครั้งก่อน เหมือนมีสิ่งมีชีวิตอีกตนหนึ่งกำลังดิ้นรน ฝาโลงที่เปิดค้างอยู่เริ่มสั่น เสียงเล็บขูดไม้ดังกรืดๆจากด้านใน ผู้คนที่เหลือในศาลาเริ่มก้าวถอยห่าง บางคนล้มลงทั้งน้ำตา ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกรีดร้อง มีนาไม่ได้หันกลับไปมองโลง เธอยังคงจ้องมองไปที่กลุ่มคน ใบหน้าของเธอสงบนิ่ง แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากในโลง แขนอีกข้างหนึ่งโผล่ออกมา เล็กกว่าและซีดกว่าแขนของมีนา แต่กลับขยับด้วยความรวดเร็วผิดมนุษย์ เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากผู้คนในศาลา แต่จากภายในโลง เสียงแหลมสูงสะท้อนในอากาศเหมือนเสียงของเด็กเล็ก มีนาเบือนหน้าหนีช้า ฮ่าฮ่า เธอพึมพำเบา ฮ่าฮ่า เขาไม่ยอมปล่อย อีกากระโดดกลับขึ้นไปบนไหล่ของเธอ ปีกของมันคลุมบ่าของเธอราวกับผ้าคลุมศพ ฝาโลงเริ่มเปิดออกมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า จนเผยให้เห็น ร่างของเด็กหญิงอีกคน ตัวเล็กผมยาวยุ่งเหยิง ผิวซีดขาวเหมือนกระดาษ ดวงตากลมโตจ้องมองตรง แต่ไร้ประกายชีวิต เธอปีนออกจากโลงอย่างช้า ฮ่าฮ่ามือเล็กเกาะขอบไม้แน่น เสียงหายใจแผ่วเบาแต่แฝงด้วยความโกรธแค้น ผู้คนที่เห็นถึงกับล้มทั้งยืน บางคนเริ่มสวดด้วยเสียงสั่น บางคนปิดตาแต่ไม่กล้าขยับหนี มีนาไม่พูดอะไร เธอแค่ลุกขึ้นจากขอบโลง แล้วเดินไปหาสาวน้อยคนนั้น อีกายังเกาะอยู่ข้างไหล่ไม่ขยับแม้แต่น้อย สองสายตาประสานกัน ราวกับพูดกันด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ลมเย็นหอบใหญ่พัดวูบเข้าในศาลา เทียนที่จุดไว้หน้ารูปถ่ายของมีนาดับลงทันที เสียงบางอย่างเริ่มก้องในอากาศ เหมือนเสียงสะอื้นของเด็กหลายคนรวมกัน ดังก้องไปทั่ววัด เด็กหญิงในโลงชี้นิ้วไปที่พ่อของมีนา นิ้วเล็กๆนั้นสั่นแต่มั่นคง ใบหน้าเธอบิดเบี้ยวเล็กน้อย เหมือนเจ็บปวดหรือโกรธเกรี้ยว พ่อของมีนาหายใจหอบถี่ เขาพยายามลุกขึ้นแต่ขาแข็งจนขยับไม่ได้ ริมฝีปากเขาสั่นไหว ก่อนจะพึมพำคำหนึ่งออกมาเบา ฮ่าฮ่า ไม่ใช่แค่มีนา เสียงเด็กหญิงกรีดร้องขึ้นทันที ก้องกังวานจนกระจกหน้าต่างสั่น อีกาโผบินขึ้นไปบนเพดาน ทิ้งขนสีดำตกลงมาราวกับสายฝน และแล้ว พื้นศาลาสั่นสะเทือน เหมือนบางสิ่งใต้พื้นดินกำลังเคลื่อนไหว ดอกไม้จันทร์ปลิวกระจายไปทั่ว รูปถ่ายของมีนาที่วางอยู่หน้าศาลาร่วงลงแตกกระจาย เด็กหญิงในโลงก้าวลงมายืนข้างมีนา มือเล็กๆของเธอเอื้อมไปจับมือมีนา ทันทีที่สัมผัสกันแสงสีดำพวยพุ่งพุ่งออกจากตัวทั้งคู่ คนที่ยังอยู่ในศาลาถูกแรงลมปะทะจนถอยกรูด เสียงร้องของเด็กหญิงเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงของหลายชีวิตปะปนกัน ทุกเสียงล้วนเต็มไปด้วยความทรมาน พ่อของมีนาหลับตาแน่น น้ำตาไหลไม่ขาดสาย เขาร้องตะโกนด้วยเสียงแตกพร่า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ทันใดนั้น มีนาหันขวับมามองเขา สายตานั้นเย็นชาราวกับไม่มีเลือดเนื้อ เธอพูดออกมาเสียงเรียบ แต่พวกเราไม่ได้รับโอกาสจะพูดอะไรเลย อีกากรีดร้องเสียงสุดท้าย ก่อนจะร่อนลงมากัดเข้าที่แขนพ่อของเธอ เลือดสีดำพุ่งกระเซ็น พ่อของมีนาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เด็กหญิงในโลงเริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นสูงและเย็นยะเยือก แสงภายในศาลาดับลงจนมืดสนิท มีเพียงเงาสองเงา ที่ยังยืนอยู่ท่ามกลางความมืด มือของพวกเธอยังจับกันแน่น และด้านหลังพวกเธอ คือเงาของเด็กอีกหลายคน ร่างเล็กๆทยอยปรากฏขึ้นทีละคน ใบหน้าซีดเซียวดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความเศร้า พวกเขาไม่มีเสียงไม่มีถ้อยคำ แต่เพียงแค่มองก็รู้ว่าทุกคนล้วนมีอดีตที่เจ็บปวด แสงสลัวบางเบาจากเปลวเทียนเล่มสุดท้าย ส่องให้เห็นรอยแผลบนร่างเด็กเหล่านั้น บางคนมีรอยเขียวช้ำ บางคนมีรอยเผาไหม้ บางคนไม่มีดวงตา มีนาก้มหน้าลงน้ำเสียงนิ่งเรียบ พวกเขาทั้งหมดถูกลืม เสียงลมหอบใหญ่พัดผ่านอีกครั้ง ฝุ่นและขี้เถ้าจากดอกไม้ปลิวหมุน เป็นวงรอบตัวเด็กเหล่านั้น พวกเขาก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวนั้นพื้นไม้ศาลาส่งเสียงลั่น พ่อของมีนาพยายามคลานหนี แต่แรงในร่างเหมือนถูกดูดออกไป ร่างเขาสั่นริมฝีปากพึมพำซ้ำ ฮ่าฮ่า พอเถอะขอร้องพอได้แล้ว เด็กหญิงจากโลงเงยหน้ามองเขา คราวนี้ไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทำไมถึงทำกับเราแบบนั้น อีกากลับมาเกาะที่ปลายโลง มองภาพตรงหน้าอย่างนิ่งสงบ มีนาเอื้อมมือไปรับเทียนเล่มสุดท้ายจากพื้น เปลวไฟสั่นไหวในมือของเธอ เธอกระซิบกับไฟเบา ฮ่าฮ่า ไม่มีใครได้ยินว่าเธอพูดอะไร จากนั้นเธอก้าวเข้าไปในกลุ่มเงาเด็กเหล่านั้น และทุกอย่าง เงาเด็กทั้งหมดค่อยๆหลอมรวมเข้าหากัน แสงจากเปลวเทียนเล็กจุดสุดท้าย ค่อยๆถูกกลืนหายไปในความมืด อากาศภายในศาลาหนักอึ้ง เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงของเด็กหญิงในโลงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงกรีดร้อง แต่เป็นเสียงสวดที่ไม่มีใครเข้าใจ ถ้อยคำแปลกประหลาดดังก้องในศาลา สะกดทุกชีวิตให้ยืนค้างเหมือนรูปปั้น มีนาหันกลับมามองพ่อของเธอเป็นครั้งสุดท้าย แววตาไม่ใช่ความโกรธอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง หนูแค่ต้องการให้พ่อยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทันใดนั้น เงาเด็กทั้งหมดกางแขนออกพร้อมกัน สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ชายผู้หนึ่ง เขาสะอื้นอย่างไร้เสียง ก่อนที่ร่างจะเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพในศาลาเริ่มบิดเบี้ยว ผนังแตกร้าวเสียงร้องจากโลกที่มองไม่เห็นแทรกเข้ามา มีนาค่อยๆเดินกลับไปที่โลง มือเธอยังคงถือเทียน เปลวไฟริบหรี่แต่ไม่ดับ เด็กหญิงอีกคนเดินตามหลัง และเงาเด็กทุกคนค่อยๆละลายหายเข้าไปในอากาศ ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เมื่อมีนาก้าวเข้าไปในโลง เปลวเทียนในมือเธอ ก็ดับลงในทันที ทันทีที่เปลวเทียนดับลง ศาลาทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบงัน ไม่มีเสียงลมหายใจ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีแม้แต่เสียงนก ผู้คนที่ยังเหลืออยู่ไม่กล้าขยับ พวกเขายืนตัวแข็ง ดวงตาจ้องไปที่โลงอย่างไม่กระพริบ โลงของมีนาปิดเองอย่างช้า ฮ่าฮ่า ไม้ที่เคยถูกเปิดออกค่อยๆเคลื่อนเข้าหากัน จนเสียงปังดังสะท้อนทั่วทั้งวัด อีกากระโดดลงจากขอบโลง บินขึ้นสู่เพดานศาลา ก่อนจะหายวับไปในเงามืด แสงสว่างเริ่มกลับมา อากาศกลับสู่ความปกติ เสียงนกร้องดังขึ้นจากภายนอก แต่ในใจของทุกคนยังคงสั่นสะเทือนจากสิ่งที่ได้เห็น ภาพสุดท้ายที่ยังฝังแน่นในสายตาทุกคน คือเด็กสาววัยรุ่นที่ลุกขึ้นจากความตาย พร้อมคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ และแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ศาลาหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าใช้ประกอบพิธีอีกเลย แม้จะมีการเชิญพระมาสวด แม้จะมีการโปรยน้ำมนต์ทุกมุมศาลา แม้จะเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนรูปเปลี่ยนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับมีนา แต่กลิ่นเย็นชื้นในอากาศยังคงลอยอ้อยอิ่งไม่หายไป กลางคืนบางคืน ผู้คนแถวนั้นอ้างว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเบา ฮ่าฮ่า เดินวนอยู่รอบโลงที่ไม่มีอยู่แล้ว บางครั้งเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอดออกมาจากศาลา ทำไมถึงทำกับฉัน พวกเรายังอยู่ที่นี่ เสียงนั้นไม่ดัง แต่ก็ชัดพอจะปลุกคนในหมู่บ้านให้ตื่นในยามดึก เด็กเล็กเริ่มฝันร้าย พูดถึงเด็กสาวผมยาวที่ยืนอยู่ปลายเตียง ชี้นิ้วมาอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ไม่มีใครกล้าผ่านศาลาตอนค่ำ แม้แต่คนใจกล้า เพราะทุกคนรู้ว่าเรื่องในวันนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือคำเตือน จากดวงวิญญาณที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรม และถ้ามีใครเผลอเข้าไปในศาลาหลังนั้นยามค่ำคืน บางครั้ง เสียงฝาโลงก็จะดังขึ้นอีกครั้ง บางคืน เสียงฝาโลงดังขึ้นมาอีกครั้ง เบาๆในความมืดแต่หนักแน่นพอที่จะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกได้ มีบางคนบอกว่าเห็นเงาของเด็กสาวยืนอยู่หน้าศาลา มือยื่นออกไปข้างหน้าเหมือนรอคอยบางสิ่งบางอย่าง เสียงของเด็กหญิงในศาลาไม่เคยหายไป มันค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในความฝันของผู้คน บางคนเห็นภาพของเธอยิ้มร้าย ฮ่าฮ่า บางคนเห็นเธอกำลังร้องไห้ และบางครั้งมีคนเห็นเธอเดินอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน ร่างโปร่งใสเหมือนผี ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพียงแต่หลบหลีกหรือเดินหลีกออกไป แม้แต่คนที่เคยไม่เชื่อเรื่องผี ก็เริ่มยอมรับว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริง มีบางคนที่ลุกขึ้นมาพูดว่า เราไม่สามารถลืมเธอได้ วันหนึ่งศาลาเก่าๆเริ่มพังทลาย ไม้ที่เคยเก่าแก่ และทรุดโทรมยิ่งถล่มลง เหมือนมันรู้ตัวว่าควรจะพังทลายไป ก่อนที่จะถูกใครบางคนเข้าไปเจออีกครั้ง ผู้คนที่เคยหลีกหนี กลับมาเฝ้าดูศาลาในคืนสุดท้าย ราวกับไม่อยากให้ความทรงจำของมีนาหายไป ในขณะที่ศาลากำลังพังทลายลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ท้องฟ้าเหนือศาลาเริ่มมืดครึ้ม เมฆดำบดบังแสงจันทร์ และมีเสียงดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เหมือนเสียงกระซิบที่เคยได้ยิน แต่ในครั้งนี้มันกลับดังขึ้น ดังจนพวกเขาทุกคนได้ยิน เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนในความมืด มันแทรกซึมเข้ามาในหูของทุกคนที่ยืนอยู่รอบศาลา เหมือนเสียงของหลายคนพูดพร้อมกัน แต่ก็แฝงด้วยความอ่อนแอเหมือนสะท้อนจากโลกที่ไกลเกินเอื้อม พวกเรายังไม่ไปไหน อย่าลืมเรา เสียงนั้นดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ลมพัดแรงจนเสื้อผ้าของผู้คนปลิวไปตามแรงลม แต่ไม่มีใครกล้าหันหลังและเดินหนี พวกเขาทุกคนรู้ว่าไม่มีทางหนีจากเสียงนั้น ศาลาหลังนั้นยังคงยืนเด่นอยู่ในความมืด แม้จะพังทลายลงไปบางส่วนแล้ว แต่รูปร่างของมันกลับยิ่งดูน่ากลัวขึ้นกว่าเดิม เหมือนกำลังจะกลืนทุกสิ่งที่อยู่ใกล้เคียง บางคนเริ่มเห็นเงาของเด็กหญิงในผ้าขาว เธอยืนอยู่ที่ขอบศาลา แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ มีผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้เสียงดัง และพยายามเดินเข้าไปใกล้ แต่ทันใดนั้นเธอก็หยุด เหมือนบางอย่างได้ขัดขวางเธอไม่ให้ไปต่อ เงาของเด็กหญิงยืนมองเธอ แววตาไม่โกรธเกรี้ยว แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าและสูญเสีย ไม่ต้องพูดอะไร เมื่อทุกคนยืนอยู่ในความเงียบ ศาลาก็เริ่มพังทลายลงอีกครั้ง คราวนี้มันไม่หยุด จนสุดท้ายศาลาก็หายไปในความมืด แต่อย่างที่ทุกคนรู้ บางสิ่งที่อยู่ภายในนั้น ยังคงหลงเหลืออยู่ ความเงียบกลับมาอีกครั้งหลังจากศาลาล่มลง แต่ในความเงียบนั้น ทุกคนยังคงได้ยินเสียงบางอย่างในหัว เสียงของเด็กหญิงที่ไม่ได้ไปไหน เสียงที่มาจากในจิตใจของพวกเขา เหมือนเสียงสะท้อนจากโลกอื่น มันวงเวียนในหัวของทุกคน และทิ้งความรู้สึกที่ไม่อาจสลัดทิ้งได้ บางคนเริ่มหันไปมองกัน และในบางครั้งก็มีคนเห็นเงาของเด็กสาวในชุดขาว ยืนอยู่ในมุมมืดของบ้าน หรือที่หน้าต่างบางบานที่ไม่เคยเปิด และทุกครั้งที่มีคนเดินผ่าน เสียงกระซิบจะกลับมาอีกครั้ง เหมือนเสียงที่ร้องขอการยอมรับ ร้องขอให้ทุกคนได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่การยอมรับนั้นไม่มีใครกล้าทำ ทุกคนต่างเดินหนีไปตามทางของตัวเอง จนเวลาผ่านไป ทุกคนลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ลืมคำขอร้องที่ดังก้องในใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนากลับมา ไม่ใช่ในร่างเดิมของเธอ แต่เป็นในความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย แค่เธอกลับมาในหัวใจของทุกคน และถามคำถามนั้นอีกครั้ง ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คำถามนั้นยังคงดังก้องในใจของทุกคน แม้เวลาจะผ่านไปนาน แม้ทุกคนจะพยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในยามที่ความเงียบปกคลุม คำถามของมีนาก็กลับมาอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เสียงจากอดีต แต่มันคือเสียงที่ถูกฝังลึกในจิตใจของพวกเขา บางคืน เมื่อท้องฟ้ามืดมิดและลมพัดแรง คนบางคนยังคงได้ยินเสียงของเธอ เสียงที่เหมือนจะพุ่งตรงมา จากที่ไหนสักแห่งที่พวกเขาไม่สามารถเห็น และไม่ว่าจะพยายามหนีไปไหน เสียงนั้นก็ยังตามมา ราวกับมันจะไม่มีวันหายไป จนในที่สุด พวกเขาก็เริ่มเข้าใจ ว่าไม่ใช่แค่การลืม แต่เป็นการยอมรับ ยอมรับว่าอะไรบางอย่างยังคงอยู่ ไม่ว่ามันจะเป็นวิญญาณ หรือความผิดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข มันไม่เคยจากไป หลายปีผ่านไป ศาลาเก่าถูกทุบทิ้ง ที่ดินที่เคยเป็นที่ตั้งกลายเป็นทุ่งนา แต่ไม่มีใครกล้าปลูกอะไรในที่นั้น เพราะพวกเขารู้ดีว่า บางสิ่งในความเงียบยังคงหลงเหลืออยู่ และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบเบา ฮ่าฮ่าราวกับว่า มีนากำลังถามคำถามนั้นอีกครั้ง ในความมืด ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คำถามนั้นยังคงสะท้อนในใจของทุกคน เมื่อเวลาเดินผ่านไป แต่ไม่สามารถลบล้างความรู้สึกแปลกประหลาดที่เคยเกิดขึ้น พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่าง มันไม่เคยหายไปจริง ฮ่าฮ่าในคืนที่เงียบสงัด บางคนอ้างว่าเห็นเงาของเด็กหญิงในชุดขาว ยืนอยู่ที่ขอบทุ่งนา หรือบางครั้ง ในที่ที่เคยเป็นศาลาเก่าที่ถูกทุบทิ้ง บางครั้งเสียงลมพัดแรงจนกิ่งไม้สะเทือน เหมือนเสียงฝีเท้าเบาๆที่ค่อยๆเดินไปในความมืด เสียงนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ จนกระทั่งทุกอย่างเงียบไปอีกครั้ง ทุ่งนานั้นเงียบสงบ แต่มันกลับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนบางสิ่งยังคงหลงเหลืออยู่ในอากาศ ราวกับมีการขอให้กลับมา บางทีอาจจะไม่ใช่การขอโทษ แต่เป็นการรอคอย รอคอยให้พวกเขาตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น รอคอยให้ความจริงถูกเปิดเผย ทุกครั้งที่มีคนผ่านไป บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบที่หายไปในลม เหมือนเสียงร้องขอการยอมรับ แต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี คำถามนั้นยังคงก้องอยู่ในความเงียบ และมีคนที่เริ่มเชื่อว่าคำถามนั้นไม่ได้เป็นแค่การหาคำตอบ แต่เป็นการทวงคืนความยุติธรรม จากสิ่งที่ไม่เคยได้รับการยอมรับ และบางครั้ง ในคืนที่มืดมิดคำถามนั้นจะกลับมาอีกครั้ง ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ในคืนที่มืดมิดนั้น เสียงกระซิบเริ่มกลับมาอีกครั้ง มันไม่ได้เป็นแค่เสียงจากอดีต แต่กลับเป็นเสียงที่เหมือนจะมาจากทุกทิศทาง จากทุกที่ในทุ่งนาที่เคยเป็นศาลา บางคนที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เริ่มเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวในทุ่งนา เหมือนร่างเล็กๆของเด็กสาว เดินไปตามทางที่เคยเป็นเส้นทางหลัก จนกระทั่งหายไปในความมืด แต่ในบางคืน บางคนที่นอนหลับอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงเรียก เสียงกระซิบดังมาจากหน้าต่าง เสียงที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า บางสิ่ง บางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คำถามนั้นยังคงดังขึ้นทุกครั้งที่พายุพัดมา ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านทุ่งนา และทุกครั้งที่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเข้ม ในความเงียบของหมู่บ้านนั้น มีบางสิ่งที่อยู่รอบตัวพวกเขา มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังถูกเฝ้าดู จากสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น บางคนเริ่มตระหนักว่า ไม่ใช่แค่พวกเขาที่หลงลืมเรื่องราวเหล่านั้น แต่บางสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ ก็ยังคงรอคอยการยอมรับที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ในที่สุด ทุกคนเริ่มเชื่อว่า สิ่งที่พวกเขาเห็น ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และยังคงตามติดพวกเขามาตลอดเวลา และในบางคืนที่มืดมิดที่สุด คำถามนั้นจะกลับมาอีกครั้ง ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ในคืนนั้น ท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแสงดาวส่องมา ความเงียบปกคลุมหมู่บ้านราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้แค่แผ่วเบา มันดังขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนลมหายใจของใครบางคนกำลังหายใจอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เสียงนั้นกระแทกเข้าหูของทุกคนในหมู่บ้าน เหมือนกับมันไม่ได้มาจากร่างกายใด ฮ่าฮ่า แต่มันมาจากวิญญาณที่ยังวงเวียนอยู่ คืนนั้น ทุกบ้านในหมู่บ้านปิดประตู และหน้าต่างอย่างมิดชิด แต่ไม่มีใครกล้าหลับตาลง เพราะความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า อยู่ในทุกมุมมืด บางคนบอกว่าเห็นเงาของเด็กสาวในชุดขาว ยืนอยู่ที่ขอบทุ่งนา เงาที่เหมือนจะยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แต่มันยิ้มด้วยความเศร้า และในบางค่ำคืน ทุ่งนาที่เคยเงียบสงบ กลับสะท้อนเสียงสะอื้นแผ่วเบา เสียงของเด็กที่ยังคงวงเวียนอยู่ในโลกนี้ เหมือนจะไม่มีวันได้หลุดพ้นจากคำถามที่ยังค้างคา ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าคำถามนั้นจะไม่มีวันหายไป และมันจะตามพวกเขาตลอดไป จนกว่าจะได้รับคำตอบ จนกว่าจะมีใครสักคน ยอมรับความจริงที่ถูกฝังอยู่ในอดีต แต่บางทีอาจจะไม่มีวันตอบคำถามนั้นได้ เพราะบางสิ่งในความมืดนั้น มันไม่ต้องการคำตอบ มันต้องการแค่ให้ทุกคนรู้ว่า มันยังคงอยู่ บางครั้ง ในช่วงเวลาที่ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เสียงของคำถามนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือทุ่งนา เสียงของมีนากลับมากระซิบให้ทุกคนได้ยิน เหมือนมันมาจากทุกมุมของโลกที่พวกเขาไม่เห็น ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความเครียดในใจ บางคนไม่สามารถหลับตาลงได้ ราวกับว่ามีสิ่งที่ยืนอยู่ข้างๆทุกครั้งที่มองไปในความมืด ทุ่งนากลายเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าผ่านในยามค่ำคืน ไม่ใช่เพียงเพราะคำถามนั้น แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนกำลังคุกคาม มันไม่ใช่แค่เสียงกระซิบ แต่มันคือการสัมผัสที่บางคนรู้สึกได้ บางคนเริ่มหายไปจากหมู่บ้าน ไม่ได้หายไปด้วยเหตุผลที่เห็นได้ชัด แต่พวกเขาหายไปเหมือนตกไปในโลกอื่น ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปไหน หรือว่าพวกเขายังคงอยู่ที่นี่ วันหนึ่ง หมู่บ้านเริ่มได้ยินข่าวลือ ว่าเด็กหญิงในชุดขาวได้ปรากฏตัวอีกครั้ง ในสถานที่ที่ไม่เคยมีใครคาดคิด ในตอนกลางวัน คนที่เดินผ่านทุ่งนา บอกว่าเห็นเด็กสาวยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางดอกไม้ที่ยังคงเหี่ยวเฉา แต่ใบหน้าของเธอไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ราวกับเธอไม่ต้องการให้ใครมองเห็น ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คำถามนั้นยังคงลอยอยู่ในอากาศ และทุกครั้งที่มีคนได้ยิน พวกเขาก็รู้ดีว่า มันไม่ได้เป็นแค่คำถามธรรมดา มันเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ และจะไม่มีวันได้รับคำตอบ ในทุกคืนที่หมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความมืด คำถามนั้นยังคงก้องอยู่ในอากาศ เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่สามารถหลบหนีได้ และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านทุ่งนา มันก็กลับมาอีกครั้ง ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เสียงนั้นทวีความเศร้าและความเจ็บปวด จนทุกคนเริ่มรู้สึกได้ถึงความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา บางคนที่เคยคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า เริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่ มันคือความจริงที่ไม่สามารถหลบหนีได้ และบางครั้ง พวกเขาก็เริ่มเห็นเงาของเธอ ยืนอยู่ในที่ที่ไม่คาดคิด ที่ขอบทุ่งนา ในหน้าต่างของบ้านที่ไม่เคยเปิด หรือแม้กระทั่งในกระจกที่มีฝุ่นเกาะ ร่างของเธอปรากฏออกมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนเธอกำลังตามหาบางสิ่งที่หายไป เสียงนั้นเริ่มดังขึ้น ในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม และในคืนที่ไม่มีแสงดาว มันเหมือนเป็นสัญญาณที่บอกว่าคำถามนั้นยังไม่จบ และไม่มีวันจบ แต่ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดี ว่าคำถามนั้นจะยังคงตามพวกเขาตลอดไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปที่ไหน มันจะคอยหลอกหลอนทุกย่างก้าวของพวกเขา และในที่สุด พวกเขาก็เริ่มตระหนักว่าคำถามนั้นไม่ใช่แค่คำถามของมีนา มันคือคำถามของทุกคนที่เคยเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คำถามนั้นจะยังคงอยู่ จนกว่าใครบางคนจะตอบมันได้ แต่ในตอนนี้ มันยังคงล่องลอยอยู่ในความมืด ไม่ยอมให้ใครหลบหนีจากมันได้ หลายปีผ่านไป หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นที่ที่ถูกลืมไป ทุ่งนากลายเป็นผืนดินรกร้าง บ้านที่เคยมีชีวิตชีวากลายเป็นซาก ไม่มีใครกล้าเดินผ่านที่นั่นในยามค่ำคืน เพราะทุกคนรู้ดีว่า ความเงียบในหมู่บ้านนั้นไม่เคยเงียบจริง ฮ่าฮ่าแต่ในที่สุด เมื่อหมู่บ้านนี้แทบจะไม่มีใครเหลือ เรื่องราวของเด็กหญิงในชุดขาวที่เคยอยู่ที่นี่ ก็เริ่มถูกเล่าใหม่จากคนที่รอดชีวิต และค่อยๆกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจางหาย และในวันหนึ่ง มีคนกลับมาที่หมู่บ้าน นักท่องเที่ยวจากที่ไกล ที่ไม่เคยรู้เรื่องราวมาก่อน เดินเข้ามาในทุ่งนา มองหาสิ่งที่เคยเป็นศาลาเก่าที่ถูกลืมไป แต่สิ่งที่เขาเห็น คือเพียงทุ่งนาร้าง และดอกไม้แห้งๆที่ไม่มีใครสนใจ นักท่องเที่ยวคนนั้นเดินไปเรื่อย ฮ่าฮ่าราวกับไม่รู้ตัวว่า เขากำลังเดินเข้าไปในที่ที่ไม่ควรจะไป จนในที่สุดเขาหยุด ตรงที่ที่เคยเป็นศาลาเก่า มองไปที่ดอกไม้เหี่ยวเฉา และในความเงียบ เขาได้ยินเสียงกระซิบที่เบา ฮ่าฮ่าทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เขาหันไปมองไปรอบ ฮ่าฮ่าแต่ไม่เห็นใคร และเมื่อเขามองลงไปที่พื้น เขาเห็นรอยเท้าของใครบางคนที่เพิ่งเดินผ่านมา แต่ไม่มีใครอยู่ในที่นั้นเลย นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เสียงนั้นได้ยิน และตำนานของเด็กหญิงในชุดขาว ก็จะถูกเล่าต่อไป ท่ามกลางความเงียบที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในทุ่งนาร้างนั้น ที่มันจะยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่เดินผ่านไป และคำถามนั้นก็จะถูกถามอีกครั้ง โดยไม่มีคำตอบ จนกว่าจะมีใครบางคน พร้อมที่จะรับฟังมันจริง ฮ่าฮ่า